ตอนนี้ไม่รู้ดอกอะไรสวยดีเล็กๆน่ารัก ตอนนี้นะครับก็ เวลาประมาณ 9:45 นะ เรามาดู ซากุระกันซากุระบาน แต่เอาจริงๆดูแล้วมันยังไม่ค่อยบานเท่าไหร่เลย <laughs> ก็ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับเดี๋ยว เข้าไปดูข้างในกัน ต้นนี้บานแล้วนะครับ ซากุระ ว้าวนี่ก็เป็น บรรยากาศนะครับ รอบๆผู้คนเขาก็ มาถ่ายรูปซากุระกันนะ จะเห็นนะว่าต้นนี้นี่ชมพูแป๊ดเลยนะ ต้นนี้ต้นสีขาว ก็ นี่นะครับเป็นการมาที่ญี่ปุ่นครั้งที่4ของผมแล้วนะ ก็เป็นครั้งแรกเลยที่ เจอดอกซากุระบานพอดีนะครับ ดูกันใกล้ๆนะครับ ซากุระ โอเคตรงด้านหลังนะครับมีเป็น ทะเลสาบนะเดี๋ยวเราจะลงไปดูกันนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็มานั่งพักอยู่ที่มานั่งริมทะเลสาบที่นี่นะครับ ก็ บรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับ เหมาะกับการให้คู่รักเนี่ยมานั่งพักผ่อนชมวิว แต่ก็ แดดอาจจะแรงไปสักหน่อย แต่ก็ดีกว่าฝนตกนะ สวนสาธารณะที่นี่มีสตาร์บัคด้วยนะครับใครอยากกินกาแฟก็มาจัดได้เลยนะ โอเคตอนนี้ก็เสร็จจาก ที่นี่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไป ห้าง Lala port นะครับจะได้ไปดู New Gundam Side F นะขนาดเท่าของจริงกันสักทีนะหลังจาก ผมอยู่ที่นี่มา2 วันกว่าเนี่ย แทบไม่เจอที่ไหนขายกันดั้มเลยนะ เนี่ยเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะได้เติมเต็มความต้องการสักทีนะครับคุณผู้ชมก็จะได้ ไปดูอะไรเกี่ยวกับกันพลากันดั้มกันสักทีนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกัน เดี๋ยวไปชิม
จำไม่ได้ จดมาทำอะไรอีกอะ ตกใจเลย
ทิปโก้บ้านเราหวานกว่า แต่ว่ากลิ่นเขา หอมองุ่นหอมองุ่นมากกว่านะครับ ท็อปปิ้งเพียบเลยนะ รอไปเอาตามกันนะ โอเคเดี๋ยวเราจะลอง น้ำแอปเปิลคูนี้นะครับ140 เยน ปึ๊บ150ได้ไหมวะ ไม่มี ไม่ใช่หมดนะ อ้าวมี ได้อยู่ เดี๋ยวมาลองกันนะครับ ก็ คล้ายๆทิปโก้รสแอปเปิลบ้านเรานะแต่ว่า จืดกว่าแล้วก็ กลิ่นแอปเปิลจะแรงกว่านะ ก็อร่อยดี โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาถึง Lala port แล้วนะ Fukuoka เดี๋ยวจะไปดู New Gundam Side F นะครับขนาดเท่าของจริงนะตอนแรกก็ไม่ตื่นเต้นนะแต่ตอนนี้ถึงที่แล้วชักจะเริ่มตื่นเต้นขึ้นมาแล้ว ว้าวถึงแล้วนะครับอันนี้ด้านหลังนะ โอ้โห พออยู่ใกล้ๆกับ ของจริงแล้วก็ ใหญ่กว่าที่คิดไว้มากนะ เอาละครับตอนนี้ก็มาถึง New Gundam Side F ขนาดเท่าของจริงแล้วนะครับก็เป็น กันดั้มที่อามูโรเลใช้ขับเพื่อผลักอุกกาบาตไม่ให้ชนโลกนะครับ ในที่สุดก็ได้มาเยือนจริงๆสักทีนะ <laughs> ก็ตื่นเต้นมากๆครับ แต่ว่าอันนี้เป็น เวลาประมาณ บ่ายโมงครึ่ง นะครับก็ เขาน่าจะไม่ได้ขยับโชว์นะ ก็ถ้าเกิดเป็น มาตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะ เล่นเป็นแสงไฟแล้วก็มีขยับนิดๆหน่อยๆนะครับให้ดูแต่ตอนนี้มันช่วงบ่ายเขาเลยไม่เล่นนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็เข้ามาในตึก ของ Lala port แล้วนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ ภายในห้างนะครับ ตรงนี้ก็มี น้องซูเลตต้านะ ขนาดเท่าตัวจริง โอ้นี่มีลายเซ็นนักพากย์ด้วยนะครับ ว้าว ส่วนคนนี้ น้องมิโอลิเน่นั่นเองนะ <laughs> คุณหนูนะครับคุณหนู มีลายเซ็นนักพากย์ไหม อ้าวตัวนี้ไม่มีฮะ อ้าว คุณชายเอรันมาอยู่ตรงนี้นั่นเองนะ มาพร้อมกับ Gundam Extreme Versus 2 X Boot นะครับโอ้โหสุดยอดเกมนะที่ผมเนี่ยอยากให้ไปลงตู้ที่ไทยมากเลยนะ คือแบบเกมนี้เนี่ยสนุกมากผมชอบมากเลยนะครับ คุณชายกูเอลนะครับหรือว่าบ๊อบนั่นเองนะ ทำเป็นเข้มนะ อ้าวถึงแล้ว Gundam Side F นะครับผม ภาพบรรยากาศ ทางด้านหน้านะครับ โอ้โหอันนี้ภาคโปรดผมเลยนะครับกันดั้ม Thunderbolt นะ เรียกได้ว่า Bandai เนี่ย แทบจะไม่ได้ reproduct ซีรีส์นี้มาหลายปีแล้วนะครับ เนี่ยโดยเฉพาะไอ้เจ้าซาคูบิกันเนี่ยอันนี้โอ้โห หากันได้ควักนะ แล้วก็ สุดยอดหุ่นที่ผมชอบมากๆนะครับก็คือ Atlas Gundam นั่นเองนะ ซึ่งก็น่าเสียดายเหมือนกันที่ ตอนเขาจะประกาศออก Master Grade Ver.Ka เนี่ยผมเชียร์ให้มันออกเป็นตัวนี้มากเลยนะ แต่แม่งออกเป็นเซต้าเฉยเลยโคตรเซ็ง อันนี้ก็เป็นซุ้มจัดแสดงภาคล่าสุดนะครับ The Witch from Mercury นะ อันนี้ก็เป็น Gundam Rubis กับเบกิวบิลนะผมยังไม่ได้รีวิวทั้งคู่เลยเดี๋ยวเอาไว้หาได้ก่อนเดี๋ยวจะเอามารีวิวนะครับ โอ้ก็เรียกได้ว่า จัด display ได้แบบ เป็นฉากแบบในการ์ตูนเลยนะครับเป็นเสน่ห์ของที่ประเทศญี่ปุ่นนะเขาจะชอบจัดตู้จัด pose จัดท่าทางอะไรเงี้ยออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ทุกคนและนี่คือเรื่องน่าเศร้าของผมนะครับคือในขณะที่ผมเนี่ย กำลังจะมาที่ Lala port นะครับ ทาง งาน Bandai เนี่ยเขาก็ประกาศขายไอ้เจ้า Sazabi side F นะครับมาพร้อมกับอุปกรณ์เสริมเนี่ยโอ้โหแล้วเขาขาย 22 เมษายนนะแต่ผมมาถึงที่นี่แล้วเนี่ยโอ้ ซวยอดได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของมันใกล้ๆนะ ก็จะต่างจากซาซาบิเวอร์ชันเก่าก็คือ จะได้เป็น อะไรอ่ะเหมือนปืนปะ เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับของตัวนี้ ใครรออยู่ก็เตรียมตัวเลยที่สยาม ทุกคนและนี่คือโซนของภาค The Witch from Mercury ของที่ Side F นี่นะ คุณดูเถอะ <laughs> Aerial Review เพิ่งขายวันที่ 18 เองนะนี่วันที่ 22 เกลี้ยงแล้ว เหลือแต่ตัวเบสแล้วนะแล้วก็เป็นพวก Figure-rise แทนนะครับผม ก็ ที่ญี่ปุ่นเรียกได้ว่ากระแสก็ไม่แพ้บ้านเรานะ Gunpla display ของ ภาค The Witch from Mercury นะครับ Gundam Aerial Review นะเดี๋ยวกลับไปนะครับ เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวรีวิวให้ดูทั้งคู่เลยไม่ต้องห่วง โอ้ Gundam Narrative นะครับ มีเป็น A Pack แล้วก็ มีเวอร์ชัน Limited นะครับ B Pack แล้วก็มีเป็น C Pack ที่เขากำลัง ลือๆกันว่าจะเป็น Master Grade หรือเปล่า โอเค อันนี้ก็เป็น New Gundam เวอร์ชัน ตัวเรืองแสงสีเขียวนะครับ สี Psycho Flame นะ ก็เป็น Limited อีกตัวนะครับ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม จัดว่าสวย จัดดีไหม เดี๋ยวคิดก่อนนะ ยังไม่แน่ใจ แล้วนี่ก็คือ ซาซาบินะครับ Metal Structure นะ ขนาด1ต่อเท่าไหร่วะ1ต่อ60ป่ะ ก็อันนี้นี่แหละ ที่แย่งกันนะ ตัวละเป็นแสน ก็สวยงามนะครับ ส่วนด้านล่างจะเป็น งานเดียวกันแต่เป็น New Gundam นะครับผม ก็เป็น พวก ตัว limited ทั้งหลายนะครับ ใครสนใจตัวไหนก็ เลือกจัดกันได้เลย นี่นะครับ Real Grade New Gundam FF นะครับ ที่สยามเนี่ยแย่งกันนักกันหนานะ ราคาก็แพงนะ ตอนนี้เนี่ย ราคา 4,950 เยน ก็น่าจะประมาณ 1,200 1,300 ก็เดี๋ยว เจ้าตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ จัดกลับไปนะครับ เอาไปประกอบรีวิวให้ทุกคนได้ชมนะ หลังจากมันขายมาเป็นปีแล้วเนี่ย แต่ผมยัง ไม่มีโอกาสหามาเป็นเจ้าของได้สักทีนะNarrative B Pack นะครับ ผมมองว่ามันหายากนะที่ไทยตอนนี้เนี่ย ผมก็คิดว่าจะจัดเจ้าตัวนี้นะกลับไปรีวิวนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมรีวิวกันได้เลย ส่วนนี้ก็เป็นอีก limited ตัวหนึ่งนะครับ ก็คือแจกันนะที่ร่วมรบกับ New Gundam นะครับ อันนี้ก็จะเป็นซีนที่เขาช่วยกันดันอุกกาบาตเอาไว้นะ ไม่ให้ชนโลกนะ ก็จะเป็นสีพิเศษนะครับ นี่เขามีเทียบให้ดูเลย เอาดีไหมอ่ะ เดี๋ยวจะเยอะ เดี๋ยวจะแบกไม่หมดว่ะ หรือเอาดีวะ ที่สยามก็มี เอาก็ได้วะ กล่องนึง นี่ก็เป็น เตียงเขาเรียกว่าอะไรวะ bed jabber เหรอออ booster bed ที่นี่มีเพียบเลย เอาไปดีไหม ไม่เอาดีกว่า ไม่มีที่ไว้นะ อันนี้ก็เป็น โซนอุปกรณ์นะครับ ปากกา marker กันดั้ม marker ต่างๆเอาไว้แต้มสีนะ กลบรอยเกต แล้วก็มีเป็นครีมนะครับ คุณภาพสูงนะ อันนี้ของ Bandai เองเลยนะ ส่วนโซนนี้ก็เป็นพวกอุปกรณ์เสริมนะครับ พวกปืน พวกบาซูก้าอะไรอย่างนี้ ใครอยากซื้อไปโมซื้อไปแต่งอะไรอย่างนี้ก็ จัดไปได้เลย ราคาดีนะครับ ไม่แพง มาซื้อถึงแหล่งนะครับ มาซื้อถึงแหล่ง อันนี้ก็เป็นพวกของที่ระลึกนะครับ ก็มีเป็นปากกาเป็นคัตเตอร์ อันนี้อะไรวะ ก็มี เป็นกล่องต่างๆนะครับ อันนี้เป็นที่ขัดนะ ก็มีประมาณนี้นะครับ คนนี่ก็คือ ความบาดเจ็บที่เกิดขึ้นนะครับ นาราทีฟ B เจกันแล้วก็Master Grade New Gundam เรืองแสงไซโคเฟรมแล้วก็มี เรียวเกต New Gundam Side F อีกตัวหนึ่ง ก็เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยวไปรีวิวให้ดูกันนะครับโอเคครับทุกคนก็เป็นการจบ ภารกิจของเรานะครับที่ Gundam Side F ที่นี่นะ ก็เรียกได้ว่า บาดเจ็บกันไปเยอะเลยโดยเฉพาะพวกตัว limited นะครับ แล้วก็ตัวที่ผมเนี่ยกะจะมาหาอย่างกันดั้มเอเรียลรีบิวเนี่ยก็เกลี้ยงไปแล้วนะอ้อไอ้รูบิสทอนด้วยเกลี้ยงเหมือนกันถามพนักงานเขาแล้วนะ ดีนะดีนะจัดกันไว้ก่อนที่ประเทศไทยนะโหไม่งั้นแม่งขาดตลาด อ่ะเดี๋ยวเราไป เที่ยวที่อื่นกันต่อนะครับ
โอเคครับก็ ตอนนี้เวลาประมาณ6 โมงเช้านะเราก็ เดี๋ยวต้อง รีบไปที่สนามบินนะครับ ก็น่าจะไม่ได้กินข้าวที่โรงแรมนะไปกินข้าวที่สนามบินแทน เพราะว่าเครื่องออก 9:50 บินกลับดอนเมืองนะครับ ก็เดี๋ยวถ้า ถึงประเทศไทยเมื่อไหร่เดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับ
วันสุดท้าย ไปเอาเลทแล้วกลับสนามบินสนามบินฝนไม่มี นะครับเพราะว่ารูทพรุ่งนี้ลงเครื่องเสร็จแล้วไปเกียว
ตัง
โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็กลับมาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ ถึงที่บ้านเลย ก็ ตอนถึงสนามบินเนี่ย ก็รีบๆนะผ่านตม.แล้วก็ ขนของไหนจะนั่งรถกลับมาอีก เพิ่งนึกได้ว่า ลืมปิด Vlog ที่สนามบินนะ <laughs> มาปิดที่บ้านแทนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามา อวดของกันหน่อย ได้อะไรมาบ้างนะไป Side F ทั้งทีนะครับอย่างแรกเนี่ยก็คือHigh Grade Jegan Axis Shock Image Color นะครับตัวต่อไปนะครับก็คือ Gundam Narrative B Pack นะครับตัวต่อไปนะครับก็คือ เจ้าตัวนี้เลย Real Grade New Gundam FF นะโอเคแล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับของใหญ่เลยมันก็คือ Master Grade New Gundam Psycho Frame Image Color นะครับ ก็เป็น ของ Limited จาก Gundam Side F ที่ เพิ่งขายได้ไม่นานเท่าไหร่นะก็ ไหนๆไปถึงที่แล้วเนี่ยก็ จัดมารีวิวให้ทุกคนชมด้วยเลย รวม4ตัวนะครับก็ 17,600 เยนนะ เป็นเงินไทยก็ประมาณ 4,600 บาท ก็ จัดว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างคุ้มค่านะครับ คุ้มค่าเหนื่อยเนี่ยที่แบกขึ้นเครื่องมาเนี่ยโอ้โห กล่องแม่งใหญ่มากกินที่มากๆเลยนะครับ ก็เป็นการจบทริป ไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นจังหวัด Fukuoka ของผมเรียบร้อยนะก็ทริปนี้ถือว่าค่อนข้างประทับใจนะครับ ถึงแม้วันแรกๆเนี่ย จะเจอฝนเจอฟ้าครึ้มนะทำให้ อัดวิดีโอออกมา ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แสงมันไม่สวยนะแต่อย่างน้อยเนี่ย วันที่ไปดู New Gundam ที่ Lala port เนี่ยก็ยัง มีแดด ยังดี แล้วก็ที่ประทับใจอย่างเนี่ยก็คือได้เห็นดอกซากุระบานนะครับ คือผมมาหลายรอบแล้วเนี่ย ไม่เคยเห็นดอกซากุระบานแบบของจริงเลย ไปรอบนี้ก็ เจอต้นที่กำลังบานเริ่มบานแล้วบางส่วน ยังไม่ถึงกับ บานสะพรั่งแบบในรูปที่เขาถ่ายมาสวยๆนะแต่แค่นี้ก็พอใจแล้วล่ะครับ แล้วก็ได้พวก Gunpla limited นะครับติดไม้ติดมือกลับมาบางส่วนนะเอามารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ ก็เดี๋ยว จะทำรีวิวของ Gundam Aerial Review กับ Gundam Rubis Thorn ก่อนนะครับ <laughs> ช่องอื่นเนี่ยเขารีวิวกันไปหมดแล้วนะไม่รู้จะยังมีใครรอชมรีวิวของช่องผมอยู่บ้างหรือเปล่านะครับ ก็
หลังจากหมด 2 ตัวนั้นไปเนี่ยก็จะเป็นคิวของพวก Gunpla limited จากทริปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะรีบทำให้รับชมกัน โอเค ก็สำหรับใครนะครับที่ ชื่นชอบคลิปของเรานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมในอนาคตด้วยนะครับสำหรับท่านไหนที่กดให้แล้วผมก็ต้องขอขอบคุณไปอย่างสูงจริงๆนะครับ ทุกการกดไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามของทุกท่านเนี่ย มันเป็นกำลังใจให้ผมในการ ทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆจริงๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีนะครับ